สนับสนุนโดย True 5G อยู่กับ True ดียิ่งกว่า เร็ว แรง ครอบคลุม 77 จังหวัดทั่วไทย
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่ Room Service News นะครับ Insight เจาะข่าวค่ำนะฮะคืนนี้อยู่กับโบทสิริโรจน์นะครับ เรามีข่าวบันเทิงมาอัปเดตเช่นเดิมนะ อย่าลืมนะฮะสแกน QR Code ที่เห็นด้านล่างนี้นะครับ เพื่อรับข่าวบันเทิงผ่านทาง SMS และติดตามเราสดๆนะในแอปพลิเคชัน True ID กับ True Visions Now นะครับ แล้วก็มีทุกแพลตฟอร์มด้านล่างนี้เลยนะครับ Line Facebook Twitter Instagram YouTube TikTok ติดตามข่าวบันเทิงแบบนี้กันได้นะครับ มาเริ่มต้นที่เรื่องแรกนะสำหรับเรื่องของโควิด -19 ก็เรียกว่ายังไม่ห่างหายไปไหน ซึ่งล่าสุดครับดีเจนุ้ยนะก็เป็นดีเจที่เราน่าจะทราบกันดีว่าอารมณ์ดีมากๆ แต่เหมือนกับมีการโพสต์เดือดถึงเรื่องที่ว่าเวลาขับรถตอนกลางคืนเนี่ยมักจะเจอด่านและตำรวจเนี่ยก็ชอบให้เป่าแอลกอฮอล์ซะเหลือเกิน และที่สำคัญคือไอ้เครื่องเป่าเนี่ยเหมือนจะไม่มีการทำความสะอาดใด ๆ ครับ ก็เรียกว่าขอตั้งคำถามนะผ่านทาง IG ส่วนตัวครับ หลังเพิ่งเจอเหตุการณ์มาหมาดๆสำหรับดีเจนุ้ยนะครับก็เมื่อระหว่างเดินทางกลับบ้านเนี่ยต้องเจอกับด่านตรวจแอลกอฮอล์อยู่ประจำโดยดีเจนุ้ยครับได้โพสต์หัวข้อไว้นะครับว่าเครื่องตรวจแอลกอฮอล์ตามด่านตรวจเนี่ยปลอดภัยโควิดขนาดไหนนะพร้อมกับแคปชั่นที่ระบายความในใจแบบร่ายยาวครับบอกว่าขอความรู้ได้ไหมครับเครื่องตรวจแอลกอฮอล์ตามด่านปลอดภัยต่อโควิดขนาดไหนทางกลับบ้านเนี่ยตั้งด่านบ่อยมากเลยขอฉีดสเปรย์เขาก็ไม่ยอมถึงเช็ดก็ใช้แอลกอฮอล์เช็ดไม่ได้นะเพราะว่าเครื่องมันจับแอลกอฮอล์นั่นเองครับและเครื่องนะที่สำคัญคือไม่สามารถเปลี่ยนหลอดได้ทุกคนต้องเป่าลงไปที่รูนี้นะฮะแล้วก็ตรวจเครื่องแรกถามเราว่าฉีดแอลกอฮอล์ในรถมาหรือเปล่าเพราะมันขึ้นพอเราขอเป่าอีกทีบอกว่ารถติดให้ไปจอดนะฮะจะขอดูตัวหน่อยนะครับพอลงไปก็ให้เป่าอีกเครื่องที่คุณเขาถือไปถือมานะไม่มีการแสดงให้เห็นว่าเช็ดทำความสะอาดแล้วหรือยังนะครับตัวเขาเองก็บอกว่าเราพยายามถามถึงเรื่องความสะอาดแต่เขาไม่ได้แสดงความรับผิดชอบตรงนี้เลยจะให้เป่าท่าเดียวเลยนุ้ยทำงานเลิกดึกเป็นปกติและปกติตัวเขาเองก็คือเป็นคนที่ไม่ดื่มอยู่แล้วนะครับถ้าดื่มก็จะมีคนขับรถให้เลยไม่กลัวด่านแต่ที่กลัวคือความสะอาดและความปลอดภัยเพราะว่าเราเนี่ยต้องรักษาตัวเพื่อทำงานเป่าได้ไม่ใช่ปัญหาแต่ทำความสะอาดซะหน่อย เวลากลางคืนผมเล่นดนตรีเสร็จก็มักจะเจอให้เป่าเหมือนกันก็ใช้เป่าไกลๆเอานะฮะก็อาจจะเสี่ยงต่อโควิดอยู่เหมือนกันนะครับยังไงรักษาสุขภาพแล้วกันนะครับมาที่เรื่องต่อมานะสำหรับคุณแม่สุดแซ่บครับคุณแพท ณปภานั่นเองฮะซึ่งล่าสุดเธอได้มีการสวมชุดนี่ที่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้นะเป็นแขนยาวแต่มีกระดุมแค่เม็ดเดียวครับ จะแซ่บขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูรูปนั้นกันนะครับทำเอา Instagram ต้องร้อนฉ่าอีกแล้วฮะสำหรับคุณแม่สาย strong แพท ณปภานะฮะที่มักจะเสิร์ฟความแซ่บมาให้กระหน่ำไลค์กันอยู่บ่อยๆนะครับล่าสุดครับแพท ณปภาได้ปล่อยช็อตเด็ดสุดซีดนะฮะเนื่องจากเจ้าตัวเนี่ยสวมเสื้อ แขนยาวสีขาวครับยืนหันหลังถ่ายแบบชิลๆนะฮะพร้อมกับแคปชั่นบินมาอังกฤษแป๊บมีตรงไหนไม่เหมือนแล้วอังกฤษบางแวกแฮชแท็กไว้ด้วยนะครับนี่ภาพนี้นะแต่ดูเหมือนว่าความเซ็กซี่จะพลุ่งพล่านไปอย่างมากครับเพราะพอแพท ณปภาได้หันหน้ามาเห็นว่าเสื้อตัวนี้มีเพียงกระดุมอันเดียวเกาะเกี่ยวไว้เผยเห็นทรวดทรงองค์เอวและผิวอันเนียนขาวจนแฟนๆต้อง ใจสั่นกันเลยทีเดียวครับ โอ้โหถือเป็นภาพที่เซอร์ไพรส์แฟนๆนะตอนแรกหันหลังก่อนพอหันมานี่โอ้โหเซ็กซี่มากๆเลยนะครับมาที่อีกหนึ่งเรื่องครับสำหรับสาวสวยอย่างคุณแอร์ ภัณฑิลาครับซึ่งล่าสุดเธอก็มีการแต่งงานที่เราทราบกันไปแต่ว่า plan ของเธอเห็นว่าปลายปีนี้นะจะมีทั้งลูกสาวแล้วก็ลูกชายครับ มารอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยนะครับช่วงนี้เรียกว่า Happy in Love จริงๆครับสำหรับสาวแอร์ ภัณฑิลาครับที่ล่าสุดกำลังจะวาง plan ผลิตทายาทตามรอยสาวดิวอริสราซะแล้วครับโดยเจ้าตัวเนี่ยตั้งใจจะมีครบทั้งชายและหญิงเลยซึ่งตอนนี้สาวแอร์ถึงกับศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดและก็อย่างรอบคอบเลยนะครับและก็กำลังเพิ่มน้ำหนักอย่างต่อเนื่องด้วยครับ
มากเก่งมากจับท้องรอ
กำลังแบบว่ากำลังจะตามคุณดิวไป
เออ
ดูฤกษ์ดูยามแล้วกำลัง้จะวางไข่เร็วๆนี้ค่ะคุณพี่
โอ โอ้ วางไข่
วางไข่เร็วๆนี้ฝากเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
ก็คือเหลือแค่แบบว่าตอนนี้อยู่ในกระบวนการของการเช็คแล้วแหละว่าที่เราผสมไข่ไปเป็นยังไงบ้างอย่างนี้ไง
เออ ยังไงทำไม
ไม่ธรรมชาติธรรมชาติได้ไงหน้าก็ไม่ธรรมชาติคุณพี่ไม่ต้องธรรมชาติเลยไม่ต้องลุ้นก็คืออ่ะเดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวบอกรับรองอาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้เร็วๆนี้ขอไปเที่ยวอีก
เอ้ย ทำไมมัน ไม่ อ๋อ
ขอไปเที่ยวอีกสักหนึ่งทริป
เออ
อ่ะสองทริปก่อนสองทริปก่อน
เออ
เรารู้สึกว่าเพราะว่าหลังจากที่สมมติเรามีกระบวนการทางวิทยาศาสตร์แล้วค่ะมันไม่สามารถแบบเดินเหินหรือไปเที่ยวต่างประเทศเพราะว่าในช่วง3 เดือนแรกเนี่ยมันเป็น
อืมอืม อ๋อ
มันต้องฉีดเข้ามาเนาะ
ช่วงที่แบบ คือคุณหมอเขาก็กังวลว่าเผื่อมันมีอะไรฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยจะได้มาโรงพยาบาลได้ง่ายกว่าอะไรแบบเนี้ย
ในปีนี้เนาะ
ปีหน้านะคะ
ใส่ประมาณแบบปลายปี
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็จะเที่ยวก่อน
แสดงว่าสองทริปนี้ก็คือเดี๋ยวม้วนเดียวจบเลยเหรอสองทริปที่จะ
ม้วนเดียวจบ
ใช่ก็เดี๋ยววันศุกร์นี้แล้วค่ะจะไปเกาหลีพาครอบครัวของทั้งสองบ้านเนี่ยไปเที่ยวกัน18คนเลย
ค่ะ เอา
อันนี้คือทริปใหญ่จัดให้แบบว่าคุณพ่อคุณแม่ก่อนครอบครัวที่บ้านส่วนอีกทริปหนึ่งก็อาจจะไปแบบแก๊งเพื่อนแก๊งเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเผื่อจะได้แบบสวีทกันเพราะว่าเอาตั้งแต่แบบว่าโควิดมาเราก็ยังไม่ได้มีเวลาแบบว่าได้ไปเที่ยวแบบสวีทสวีทกันเลยวางแผนอย่างดีคือทุกอย่าง
คุณพ่อคุณแม่ อ่า เออ อืม อ๋อ
วันเวลาดีใช่ไหมแม่
ทุก ต้องคือเราแบบว่าพยายามแบบจัดเรียงแบบทุกอย่างแล้วแล้วเรารู้แล้วว่า ปีหน้าพอสมมติว่าท้องเสร็จ3 เดือนเสร็จปุ๊บมีทริปเที่ยวแล้วนะ คือเราจะต้องเรารู้เราจะต้องวางแผนแล้วเพราะว่าหลังจากนั้นเห็นมีแต่คนบอกว่าแบบลูกออกมาก็เดี๋ยวเที่ยวไม่ได้หรืออะไรอย่างนี้ไงเราก็เลยพยายามแบบจัดทำให้ทุกอย่างมันแบบลงตัวมากที่สุดสำหรับลูกเนี่ยก็ดูฤกษ์หมดแล้ว
สรุป อืม
ก็ใครก็ไม่รู้ก็มาบอกว่าแบบว่าคลอดปีหน้าช่วงดูนู่นดูนี้ดีอะไรอย่างเงี้ยเธอเคยอ่านใช่ไหม
มันจะปัง เออ
ฉันก็แบบอุ้ยไล่อ่านเลยอุ้ยตรงไหนเราต้องเริ่มวางไข่เมื่อไหร่นะอะไรอย่างเงี้ยก็คือศึกษาก็คือเอาหนาเพื่อความมั่นใจจริงๆมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยไม่ยังไม่บอกได้ไหม
โอ้โห เออ จ้า เออ
เผื่อว่าแบบมันมีอุบิเหตุใดๆไม่ได้แปลว่าใส่ไปแล้วมันจะอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ชายหรือหญิงดี
เอา
ไหม
คะ
ใช่
ชายหรือหญิงดี
ก็อยากได้ทั้งคู่นั่นแหละ
อ๋อ
เอาแฝดไปเลย
ชายหญิงก็ได้แต่ว่า ยังไงก็ต้องมียังไงก็ต้องสองเพศอยู่แล้วอยากได้แต่ว่ามันไม่ได้แปลว่าแบบใส่สองแล้วจะได้สองนะใช่ไหม
อยากได้แฝด จะได้มาเลย
แต่คุณหมอก็ไม่ค่อยเชียร์หรอกหมอสั่งให้เพิ่มน้ำหนัก
ไม่ใช่
เออใช่
เพราะว่า
ใช่เธอตัวเล็กนี่เธอแฝดอ่ะ
ใช่
หมอพูดเลยว่าอยากให้น้ำหนักขึ้นตอนนี้ประมาณ
ว่า
40 41 อะไรอย่างเงี้ยหมอตอนแรกบอกว่าให้ขอให้แบบน้ำหนักเป็น
หมอให้เพิ่มเหรอ
45 ได้ไหม อะไรเงี้ยแล้วถึงเข้ากระบวนการแต่แบบพี่ 45 มันยากมากเลยอะอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็พยายามทำขึ้นมาประมาณ 42 แล้วค่ะ 41 42 ได้แค่นี้คุณพี่
รอติดตามแล้วกันนะเป็นการให้สัมภาษณ์ที่ฟังแล้วรู้สึกมีความสุขนะก็รอลุ้นกันไปด้วยนะว่าลูกทายาทของเธอเนี่ยผู้ชายผู้หญิงจะเป็นฝาแฝดเลยหรือเปล่านะครับมาที่เรื่องต่อมาฮะสำหรับคุณแป้ง อรจิรากันบ้างครับหลายๆคนเนี่ยมักจะไม่ได้มีใครได้เห็นหน้าของสามีเธอเลยซึ่งล่าสุดครับเธอได้ควงแขนสามีมาออก YouTube ของตัวเองงานนี้จะได้เห็นหน้าไหมดูกันหน่อยครับ ลุ้นๆกันอยู่ครับว่าเมื่อไหร่นะเราจะได้เห็นหน้าสามีของคุณแป้ง อรจิราสักทีครับล่าสุดคุณแป้งก็เลยควงสามีมาตอบคำถามในช่อง YouTube ของตัวเองครับโดยมีคำถามจากแฟนๆเนี่ยเข้ามามากมายทั้งเรื่องโมเมนต์ที่เจอกันครั้งแรกนะฮะรวมไปถึงเรื่องของลูกสาวน้องเลอานะฮะซึ่งในคลิปนี้ครับก็ยังไม่เห็นหน้าฝ่ายชายกันชัดๆนะเพราะมีสติ๊กเกอร์น้องหมีเนี่ยมาปิดเอาไว้ครับถึงอย่างนั้นครับครั้งนี้ก็เรียกว่าเป็นการเปิดเผยที่เยอะกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาก่อนที่พ่อหมีของแป้งเนี่ยจะยอมตอบคำถามที่ทุกคนรอคอยว่าพ่อหมีทำอาชีพอะไรและเมื่อไหร่ที่เราจะได้เห็นหน้ากันแบบชัดๆสักทีครับ
So I've always been in the energy and real estate space. So when I left my last company, we decided to start a new company together in real estate. So we'll be launching very soon. Look out for it.
ถ้าเกิดว่าใครอยากแบบเห็นหน้าพ่อหมีก็รอให้ยอด sub ถึงสัก 200,000 sub แล้วเดี๋ยวเราจะเปิดแล้ว
Very soon, before October 18, <laughs> I think.
Very very soon
I think.
เดี๋ยวก็คงได้เปิดแล้วแหละ เพราะว่าอย่างที่บอกแหละว่ามาถึงจุดนี้แล้วมันก็คืออาศัยจังหวะที่เหมาะสมอะไรยังไง ตอนนี้มันก็แบบปีหนึ่ง2 ปี แล้วก็คือมันก็คงปิดไม่ได้หรอก เพราะว่าเราก็คงยังใช้ชีวิตอยู่ปกติทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย เพียงแต่ว่าก็ขอแบบเอาเป็นช่วงไหนที่เหมาะสมก็เดี๋ยวเราก็จะเปิดค่ะ ไม่ได้ตั้งใจจะปิดหรือว่าใดๆ
อย่างที่อัปเดตกันไปนะคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปที่เราได้เห็นก็เรียกว่าชัดมากที่สุดแล้วแหละเดี๋ยวก็รอตัวเธอแล้วก็สามีเปิดแล้วกันนะว่าสุดท้ายแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับมาที่เรื่องต่อมาฮะสำหรับนักแสดงทางฝั่งของจีนกันบ้างแองเจล่าเบบี้นั่นเองครับซึ่งล่าสุดนี่หลายๆคนเขาก็มองกันนะว่าตัวเธอเองเนี่ยมีความน่ารักความสดใสแต่ว่ามีคนนะครับไปเห็นว่าเธอเนี่ยชอบสูบบุหรี่อย่างมากเธอบอกว่างานนี้ไม่สนและก็ไม่แคร์ด้วยครับ แองเจล่าเบบี้ครับหรือว่าชื่อจริงก็คือหยางอิงครับนางเอกนางแบบและก็นักร้องม่ายลูกหนึ่งยังสวยมากๆนะในวัย 33 ปีล่าสุดกลับมาขึ้นพาดหัวข่าวในประเด็นที่ค่อนข้างร้อนแรงอีกครั้งหนึ่งเมื่อมีแฟชั่นบล็อกเกอร์จีนคนหนึ่งครับแชร์ภาพระหว่างที่เธอเนี่ยกำลังสูบบุหรี่ระหว่างพูดคุยอยู่กับกลุ่มเพื่อนในแฟลตนะฮะหรือว่าอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งครับซึ่งตามข่าวครับบอกว่าคลิปนี้เนี่ยถูกแชร์ต่อกันอย่างรวดเร็วนะครับ ข้ามวันน่ะวิวก็คือ 120 ล้านครั้งกันเลยทีเดียวนะครับและเพราะว่าที่ผ่านมาครับภาพลักษณ์ของแองเจล่าเบบี้เนี่ยดูเป็นสาวสวยใสๆเรือนร่างบอบบางหน้าทนุถนอมแต่ลุคที่ดูเป็นตรงกันข้ามจากภาพที่เธอสูบบุหรี่ก็เลยทำเอาหลายคนเนี่ยบอกไปทางเดียวกันเลยครับว่าถึงแม้ว่าการสูบบุหรี่จะไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายหรือว่าต้องห้ามแต่เมื่อเป็นคนดังก็ควรจะเป็นแบบอย่างที่ดีและจากภาพที่ออกมาส่งผลให้หลายคนมองว่าไม่สามารถจะกลับไปมองแองเจล่าเบบี้เป็นเจ้าหญิงแสนดีที่ทั้งสวยและอ่อนหวานเหมือนเดิมได้อีกแล้วครับ โดยก่อนหน้านี้ครับแองเจล่าเบบี้เนี่ยเคยถูกวิจารณ์อย่างหนักว่าค่อนข้างไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับหลังมีภาพเคยทิ้งก้นบุหรี่ที่ยังไม่ดับนะลงในพุ่มไม้แห้งข้างทางครับที่เธอเดินผ่านจนเสี่ยงจะเป็นต้นเหตุของเพลิงไหม้ตามมาครับ อย่างไรก็ตามครับงานนี้ดูเหมือนว่าตัวแองเจล่าเบบี้เนี่ยจะ no สน no care นะกับคำวิจารณ์ต่างๆเพราะล่าสุดครับเธอก็ยังเคลื่อนไหวผ่านทางโซเชียลจีนด้วยการลงภาพโปรโมทผลงานซีรีส์ใหม่ของตัวเองโดยเธออยู่ในชุดเจ้าสาวสีขาวครับบริสุทธิ์เลยนะพร้อมถือปืนในมือนี่ภาพนี้นะครับพร้อมแคปชั่นครับแนะนำชื่อตัวละครและบอกว่าเดี๋ยวเจอกันในผลงานเรื่องใหม่นี้ครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Room Service News นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กันด้วยยังมีอีกหลากหลายคลิปวิดีโอเลย และถ้าหากใครไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ ติดตามพวกเราได้ผ่านทาง Facebook Fanpage True Insight ยังมีอีกหลากหลายช่องทางติดตามได้ผ่านลิงก์ใต้โพสต์นี้เลยค่ะ